สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ Q and A นะครับ จริงๆผมทำไปแล้วนะ แต่มีคนคนหนึ่งนะครับ ถามผมมานะครับ Q and A ทำไงให้ผู้ติดตามเยอะครับ อย่างหนึ่งคือต้องขยันทำคลิปครับ ใช่ต้องขยันทำคลิป แล้วต้องตั้งใจแล้วก็ต้องมีความอดทนนะครับ ห้ามท้อครับ ห้ามท้อแท้เด็ดขาด แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าเด็กเนี่ยเขาชอบดูอะไร เออ ถ้าให้ผมแนะนำ Blox Fruits คนเล่นเยอะมาก เด็กๆเล่นเยอะมากนะ เกมใน Roblox เนี่ย เด็กจะเล่นเยอะ ทำให้มียอดติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่ผมแนะนำก็เกม I นะครับ เกม I ก็ดีเหมือนกันนะ ยอดวิวก็ขึ้นดีเหมือนกัน ผู้ติดตามก็ขึ้นไวนะครับ คือห้ามท้อแท้เด็ดขาดอะถ้าจะทำ YouTube อะนะ อยากให้ผู้ติดตามเยอะ เราต้องมีจิตใจเนี่ย เราต้องแบบว่าแน่วแน่นะครับ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ขนาดผมเนี่ย ผมทำมาสามปีนะ ไม่ใช่ว่าทำมาแป๊บเดียวนะ สามปี สามปีเนี่ยยังก็ยังไม่ผ่านกฎ YouTube นะด้วยซ้ำนะครับ เออ ผมก็ขอให้น้องเนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็บอกนะครับ เออ ก็ไว้เจอกันในครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย